อัปเดตต่างๆเพลงวง
แม่พูดได้ใช่ไหมพูดได้อยู่เลยเนาะ
ก็ได้ก็ได้
พูดได้หมด
ค่ะ
เอาที่แม่สะดวกใจเท่าที่พูดได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จ้า
พร้อมนะ ไม่ไทยรัฐมันเด็ดเวลาใส่ภาพนิ่ง ไทยรัฐเด็ด
อ่ะ อ่ะแม่แพรวขา
จ้า
อ่ะเจอมรสุมเยอะเหลือเกินเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สภาพจิตใจค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับ FC ที่เขาก็ยังติดตามยังรักยังศรัทธาในความเป็นแพรวพราวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาแบบหัวใจเรามันเขวไปขนาดไหนคะแบบโดนดราม่าหนักมาก
โอ้มัน เขวก็เขวมากนะก็คือ ที่จริงไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ที่อยู่ได้ก็คือเราไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เราไม่ค่อยได้ ไปฟังคลิปอะไรต่างๆแต่ก็อาจจะมีแบบ FC ส่งมาให้เราดูว่า คนนี้พูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เราก็พยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยงเพราะว่า ส่วนมากเราก็จะ โทรหาลูกดูหน้าลูกอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเอากำลังใจ
กำลังใจ
เพื่อที่จะมาสู้งานต่อ เหมือนมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปจมอยู่กับ ความเสียใจหรือดราม่าอะไร ที่จริงอ่ะก็คือมันก็หนักอะเนาะหนักมาก แต่มันต้องสู้อ่ะเหมือนเรามีงานทุกวันอย่างเงี้ย เราเลยต้องจัดการกับตัวเราเองก่อนว่าเราต้องตั้งสติก่อนว่าอ่ะวันเนี้ยเราทำอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่คืออ่ะเรารู้แหละเราต้องมีสติใช่ไหมแล้วข้างหน้าคืองาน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 ทุกวันเลยเราต้องเคลียร์ตัวเองแล้วก็มีสติแล้วก็จะทำยังไงให้ ครอบครัว องค์กร บางคนก็มาอะไรก็องค์กรองค์กรองค์กรมันก็คือการทำงานการทำงานถ้าเราไม่ทำงานเราจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะแต่ที่จริงคำว่าแพรวพราวแสงทองคือเราทำงานมาตั้งแต่อายุ11ปี11ปีแล้วก็เริ่มทำวงมาตอนอายุ14 16ปี14เริ่มร้องเริ่มรำแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็16เราเริ่มทำวง16ปีคือเราเริ่ม บริหารวงแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า เราทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแล้วทีเนี้ยเราก็มองถึงย้อนอดีตกลับไปที่เราสู้มาอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็สู้มาเยอะเหมือนกันนะแต่ก่อนเราก็สู้มาเยอะแล้วแหละพอเราเจอปัญหา เราก็เลยคิดว่า เอาวะ อ่ะเราก็ต้องสู้สิเราก็ต้องสู้เราสู้มาตั้งแต่20 กว่าปีแล้วอย่างเงี้ยเรื่อง
ดราม่ามันส่งผลกระทบต่อคิวงานไหมคะแบบอาจจะมีเลิกจ้างอะไรไหมคะ
ดราม่ามันส่งผลกระทบทุกอย่าง ชีวิต คนรอบข้างองค์กรการทำงาน เจ้าภาพ แรกๆก็คือเจ้าภาพก็ ลังเลใจ มียกเลิกหนึ่งงานงานเดียว มียกเลิกงานเดียว
ใจมันแป้วไหมพี่แพรว
แต่ว่ามันก็ปี68นั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนงานเดียว13 เมษายนปี68
8
เราก็เห็นเขามางานแรกใช่ไหมที่แบบเจอกระแสมันหนักเนาะ แล้วทีเนี้ย เราก็คิดว่ามันน่าจะมีงาน2 3 4ยกเลิกมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่มี
เออ อา
ไม่มีแล้วทีเนี้ย มันก็การันตีจากการทำงานของเราการันตีจากคุณภาพที่ว่าเราไปแสดงวิ FC ก็ยังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าออกหน้าเวทีมันต้องมีคนชี้หน้าด่าฉันแน่นอนเลยแบบ ต้องแบบว่าด่าหรือว่าโยนของอย่างเงี้ยแบบว่ามึงอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันเป็นไปได้หมดใช่ไหมเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นยุคของโซเชียลแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วทีเนี้ยบางคนเขาไม่รู้ไงว่าที่จริงคนเรื่องของคนสองคน มันเป็นยังไงมายังไงคือไม่มีใครรู้ แต่ในเมื่อว่า สังคมได้ยินข่าวอย่างนั้นออกไปเขาก็ตีความหมายออกไปว่าเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมัน
เออ
แต่ที่จริงก็คือเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครที่แบบจะดีสมบูรณ์แบบไป 100% แน่นอน
แม่อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบเขาไม่เข้าใจเราบ้างต่อให้เราแบบทำอะไรก็แบบเฮ้ยโดนด่าโดนด่าโดนว่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ภาพลบต่างๆ
ยังด่ายังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรจะบอกนะถ้าคนที่เขา ไม่ชอบเราต่อให้เราอธิบายยังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอธิบายก็ทำชีวิตตัวเองให้ดีก็แล้วกันแค่นั้นแหละก็คือบางคน เนาะบางคนด่าเราเม้นด่าเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่ได้แบบดี 100% เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้คืออยากให้เป็นคติ ในการที่แบบคนที่แบบชอบเกรียนคีย์บอร์ดหรือชอบคอมเมนต์ด่าใครที่มันแรงๆเงี้ยอาจจะไม่ใช่เราสักวันหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณหรืออาจจะเป็นลูกหลานของคุณก็ได้อย่างเงี้ย เราก็อยากให้เขามีสตินิดนึงถ้าคนที่เขาสติแตกหรือไม่มีสติเขาอาจจะฆ่าตัวตาย หรือทำอะไรที่แบบรุนแรงกับตัวเองก็ได้มันเหมือนเขาอาจจะรับไม่ได้ถ้าเหมือนหนูเจอใช่ไหมเฮ้ยมันหนัก หรือเขาอาจจะทิ้งทุกอย่างแล้วแบบ โดดน้ำตายไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ไปเลยเออ
แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นไงเราก็คิดว่าเรายังมีครอบครัวมีลูกสองคนให้ต้องดูแลแล้วก็ทีมงานอีก คือพอเราแบบมาเจอทีมงานวันแรกใช่ไหมทุกคนก็คือแบบ ทุกคนอยากเข้ามากอดอยากเข้ามาให้กำลังใจคนที่อยู่กับเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นยังไงเราสู้มาแค่ไหนหรือว่า ก็นั่นแหละ ที่จริงเราทำงานทุกวันเราไม่ได้ไปไหนคนใกล้ตัวจะรู้ดีว่าเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันขนาดนั้น
แล้วความสัมพันธ์กับอดีตสามีล่ะคะ
พี่แพร
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คุยแต่เรื่องลูก
เรื่องงานคิวงาน
คุยแค่เรื่องลูก
เออ
แล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรแพรก็โฟกัสที่งาน
อืม
มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปอะไร คือเสียใจหรือเครียดได้ เป็นบางเวลา
เออ แม่แพรวครับ
มันต้องเอาใจมาทำงานอย่างเงี้ย
ได้ติดตามข่าวของอีกฝั่งบ้างไหมคะเวลาการโพสต์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยต่างๆความเคลื่อนไหวของเขาอะแม่
แพรก็เห็นไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรก็ยินดี
เออ
แล้วก็เห็นขายตั๋วได้ EP แรกก็เยอะ อันนี้คือจากใจจริงคือเรายินดี เขาเป็นพ่อของลูกเขาหาเงิน
เออ
เลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงลูกเหมือนกันเราก็เลี้ยงลูกเขาก็เลี้ยงลูก
อาเรื่อง
ส่วนเขาจะคิดอะไรยังไง หรือว่าใครจะคิดอะไรไง คือเราไม่ได้สนใจ เราก็ทำงานอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว เราก็เดินหน้าต่อไป เหมือนการ ประกาศออดิชั่นเราก็ประกาศไปตาม มันก็ต้องพัฒนาวงไม่ได้ไปแข่งอะไรกับใคร
เออ
เหมือนคนว่าเอ้ยคนนั้นประกาศนี่ประกาศเหมือนทำประชดกันหรือเปล่า
เออ
การ
เออ
คือไม่เกี่ยว เราก็ต้องดำเนินงานของเราไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราตั้งใจที่จะรับไอ้สมัครอยู่
ใช่ใช่
คือ
แล้ว
แต่เรื่อง
มันเหมือนในส่วนที่ทางของแสงทองหายไปด้วยทางนู้นหายไปด้วยเราก็ต้องรับคนมาเติม
ใช่เราก็ต้องหาใช่หาคนมาเติมเพื่อที่จะ สร้างองค์กรของเราให้มันยิ่งใหญ่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าติดตามอะไรไหมเอาตรงๆแพรวไม่ได้ไปฟัง
ขนาดนั้น
ไลฟ์สดพ่อบิ๊กไลฟ์สดเราไม่ได้ฟังเลย ตั้งแต่ไลฟ์แรกได้ฟังเป็นบางประโยค เราไม่อยากฟัง
เออ
เพราะว่านั่นแหละเราไม่อยากให้มีความรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเวลาพูดถึงเราเขาจะพูดถึงเราดีมากอะไรอย่างเงี้ยแม่ แบบบางไลฟ์บางอันอะไรอย่างเงี้ยแม่เห็นบ้างไหมคะ
บางอัน <laughs> ไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดู
เออ
อ่ะตรงๆว่าไม่ได้ดูเราไม่อยากถ้าเราเข้าไปดูแล้วเราไปเลื่อนเจอดราม่าเราก็ปวดหัว
อืม
ก็เลยหลีกเลี่ยงที่การไม่ดูดีกว่าแต่
อืม
ก็ อะไรที่มันดีก็ยินดีกับเขา ก็อยากให้เขามีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของเขา
อืม
เพราะว่าเขาก็คือพ่อของลูก และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เรามาเจอกันเราใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็มีแต่ ความหวังดีให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่แม่แพรโพสต์นะคะว่าแบบ
แม่แพรวคะ
ไม่ที่ไปโพสต์ผู้ชายไม่แมนอะไร
ไม่เกี่ยวกับบิ๊กไม่เกี่ยวกับบิ๊ก
ไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับบิ๊กค่ะ
อ่า
เกี่ยวกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งไม่ใช่บิ๊กค่ะ
ไม่หนึ่งเรื่องค่ะที่ตอนนี้แฟนๆกำลังรอคำตอบมากๆเลยกับเรื่องน้องเพลง สรุปแล้วน้องเพลงยังอยู่ที่โตเกียวหรือจะมาอยู่ที่แสง
อ่า น้องเพลงเดี๋ยวรอให้พ่อบิ๊ก
ชี้แจง
พูดดีกว่าเขาเป็นนายห้าง
ค่ะ
อ๋อ
เราให้สิทธิ์เขาตรงเนี้ยโตเกียวมิวสิกก็คือแพรวมอบให้เป็นการดูแลของเขา ที่จริงแพรวเป็นคนตั้งชื่
อา
ค่ะ
อนี้ให้เขาโตเกียวมิวสิกที่จริงน้องเพลงเขามาสมัครอยู่วง
อ่า
แต่เรามองว่าคนมันเต็มเราเหมือนที่แพรวเคยให้สัมภาษณ์ไปแพรวก็เลยอยากให้บิ๊กอ่ะเขาเจริญเติบโตก็เลยแบบว่าอ่ะเอาตั้งชื่อเป็นโตเกียวลูกเราไง
อา
อาริตะไลท์ก็มีแล้วเอาโตเกียวมิวสิกดีกว่าแต่ว่าฉันไม่เป็นนายห้างนะฉันจะให้เธอเป็นอ่ะเหมือนอย่างที่บอกอ่ะ
อา
อยากให้เธอเป็นนะอยากให้เธอแบบว่าเรียนรู้อะไรอยากให้เขาแบบว่า เติบโตไปอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เขาดีอะไรเราก็ยินดีด้วย เพราะว่าเราก็ ยินดีกับเขาในทุกๆเรื่องอยู่แล้วใช่
อืมอย่างล่าสุดก็คือเกิดเหตุอันนี้ก็คือปิดตำนานหลายๆคนก็บอกปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์แล้ว
แสงทองฟินแลนด์
มันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบิ๊กเขาก็ไม่ได้มา
เปลี่ยนป้ายใหม่
ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราใช้แสงทองฟินแลนด์ บางคนมาก็ต้องถามหาเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาไหมอะไรเงี้ยเราก็อยาก ที่จริงก็ใช้ชื่อนี้ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนตอน3 ปี ตอนแรกใช้แพรวพราวแสงทองต่อมาเข้าท็อปไลน์ใช้เด่นชัยแพรวพราว
อ่า
แล้วพอพี่เด่นออกก็กลับมาใช้แพรวพราวแสงทองแต่พอบิ๊กเข้ามาก็เลยเปลี่ยนเป็นแสงทองฟินแลนด์
อา
พอตอนนี้มันก็เหลือเราบริหารแค่คนเดียวเราก็ เอาที่แบบเอาเป็นเราดีกว่าใช่ใช่
ลงทุนไปเท่าไหร่คะแม่เปลี่ยนป้ายครั้งนี้ สวยงามเลย
ตัดสิน
เปลี่ยน
ยิ่งใหญ่
ใจนานไหม
ป้ายก็
อลังการ
แพลว
เปลี่ยนป้ายก็ไม่เยอะหรอกประมาณ
เออ
5-6 หมื่น
เออ
แต่การตัดสินใจมันตัดสินใจนานไหมในการที่จะ
ไม่นานไม่นาน ก็คือตัดสินใจเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันไง
เออ
เรารู้นิสัยใจคอกันว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันต้องค้างคาให้เขาสบายใจ
อืม
แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเราก็ถามกันแล้วนะว่าเธอมั่นใจแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามกันแล้วว่าเธอมั่นใจแล้วใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โอเค เราก็เลยคิดว่าเขามั่นใจแล้วที่เขาตัดสินใจแบบนั้น เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนเพลงโชว์เพลงโชว์ก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
แล้วแพรรู้สึกเสียดายหรือเสียใจไหมที่เหมือนเราสร้างอะไรร่วมกันมาแล้ววันนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
5 ปี
การที่เราร่วมสร้างกันมาที่จริงมันก็เป็นครอบครัวที่เราเริ่มสร้างกันมาแต่คำว่าวงเนี่ยคือแพรวสร้างมาตั้งนานอยู่แล้ว
มา
คำว่า เสียดายไหมมันก็ต้องเสียดายที่เราเคยร่วมชีวิตกันมา 4-5 ปีใช่ไหมก็เสียดายที่เราร่วมชีวิตกันมาดีกว่าความดีที่เราเคยมีให้กันอะไรอย่างเงี้ย มัน แต่มันก็ไปแก้ไขไม่ได้เราจะมานั่งเสียดายเสียใจมันก็เปล่าประโยชน์
เออ
เพราะฉะนั้นเราเดินหน้าดีกว่าว่าเราจะไปต่อยังไง
อืม
เขาไปต่อแบบนั้นเขาไปได้ดีเราโอเค
เออ
ส่วนเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป
แสดงว่าณตอนนี้ก็คือแบบไม่มีโอกาสที่จะ
เพื่อลูก
return ไปเป็นสามีภรรยากันเลยที่แบบแฟนๆเขารอลุ้นอะไรอย่างเงี้ยโอกาส
มีโอกาสไหมคะ
return
เราไม่มองไม่เห็นอนาคตเอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะอะไรตัวแปรมันคือลูกเรามีลูกด้วยกัน2
อะฮะ
คนใช่ไหมแต่ว่า ถามว่าถ้าเราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีลูกอะไรเงี้ย ก็คือก็ยากก็น่าจะยากก็คงไม่แต่คำว่าลูกอ่ะมันยังมีความผูกพันให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าตอนนี้เราคิดอย่างเงี้ย
อะฮะ
ตอนและเขาก็คิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาการันตีได้เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเลิกกัน แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ย อันนะตอนนี้ถ้าจะบอกว่าไม่มีโอกาส เราก็มองไม่เห็นอนาคตใช่
ตอนนี้ move on หรือยังคะแม่แพรวค่ะตอนนี้เรา move on เดินหน้าต่ออย่างเดียว
ตอนนี้ move on เต็มที่แล้วเต็มที่
ก็คือโสดโสด 100%
โสดโสด
โสด
โสดสวยสตรอง
ใช่แล้วก็อยากฝากด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งปล่อยเพลงน้องต้าไปต้าสาธุ
อา
ผู้บาเมียเขา
อืม
ที่จริงเพลงนี้น่ะทำตั้งนานแล้วนะมันเพิ่งออกมาตอนเกิดกระแส มันก็เลยเป๊ะพอดีก็เลยถ่าย
เออ
ก็เลยทำ MV ออกมาบางอย่างเราพูดไม่ได้
อื
เราพูดอะไรคือมันกระทบถึงลูกโตขึ้นมาไม่อยากให้เขาต้องมาฟังอะไรที่มันเรื่องราวพ่อแม่ สาดกันไปกันมาเพราะฉะนั้นก็เลย เราไม่อยากพูดในส่วนของเราดีกว่าเราพูดแค่นั้นจบ มันที่ว่าไลฟ์ครั้งเดียวจบก็คือจบเราไม่พูดต่อ ถ้าเกิดเราพูดไปมันก็สาดกันไปกันมามันไม่จบไม่สิ้น เราก็ไม่อยากให้ลูกต้องมารู้สึกแย่เวลาเขาโตมาแล้วเขามาเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนที่เขาพูดไปมันก็คืนไม่ได้เขาพูดไปอย่างนั้นมันก็โอเคผ่านไป เราก็สู้ต่อไป
เออ
ปล่อยเพลงของน้องต้าผ่านไปแล้วก็จะมีเพลงน้องแนนแล้วก็พี่หมี อาทิตย์หน้านี้
อา
ก็คือเราทำเป็นค่ายเพลงของเราเลยเหรอพี่แพรว
ค่ะ ไม่ถึงกับค่าย
ก็เป็นวงนี่แหละ
ปวดหัวไม่เอา
ก็เป็นวงแพรวพราว
<laughs>
เอาเป็นวงนี้แหละ
นี่แหละ
อ่า
เป็นวงนี้แหละพี่น้อง
เออ
ปั้นทีมงานไปส่งเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยไม่มีสัญญาผูกมัดอะไร เอาสัญญาใจล้วนๆก็มีสัญญาวงแค่ปีต่อปี
ณตอนนี้มีศิลปินใหม่ที่มาสมัครมีเข้าตายังแม่
ที่มาออดิชั่นมีเข้าตายัง
สมัครเยอะนะแต่ว่า
เออ
เรายังไม่คัดเราคัดก่อน
อ๋
มันเยอะเราต้องคัดมาสัก
อ
ผู้ชาย4 คนผู้หญิง4 คนเพื่อที่จะมาแข่งกันอะไรเงี้ย
แบบมาเสริมทัพของแสงทอง
ใช่
เขาลือเขาอ้างว่ามีทางใต้จากค่ายได้หมดมาอันนี้จริงหรือเปล่า อ๋อเหรอ
ต้องถามนี่ลุยเพราะ
เราไม่รู้
ว่า เรายกให้นี่ลุยเป็นคนคัดเลือก
อ่า
อีกอย่างหนึ่งคือบางทีคนใกล้ตัวใกล้ชิดทักมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากลูกเกรงใจ
เออ
เราให้นี่ลุยเป็นคนคัดดีกว่า
เออ
เพราะว่าเราอยากได้คนที่มา คนที่มีคุณภาพเพื่อที่จะมาออกหน้าเวทีเลยไม่ใช่ว่าเราเอามาปั้น
เออ
แล้วเราเอามานับ1 2 3ไม่เอาแล้ว
เออไม่เอาแล้ว
เพราะว่าเราเหนื่อย
เอาคนที่พร้อมเอาคนที่พร้อมจริงๆเนาะ
เออ
เอาที่พร้อม
เออ
หมอลำสิ่งมันสาย entertain
อา
เราต้องเอาคนที่ entertain คนที่เก่งมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าดูแล้วมันยังไม่ได้แล้วก็ยังไม่เอาเราก็ขอดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆคนที่เราอยากได้คือกี่คนพี่แพรว
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
แมนแมน
ที่เราตั้งใจไว้
ใช่ใช่ใช่
แต่
แม่แพรวแม่แพรวคะเรื่องสัญญาของโตเกียวมิวสิกน้องๆแต่ละคนได้มีการมาคุยกับแม่แพรวบ้างไหมคะ
มีปรึกษาเราบ้างไหม
ได้ปรึกษาบ้างไหมอย่างซีแก
ที่จริง
อย่างซีแกม
มอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรึกษาน้องซีเขาผูกพันอยู่ที่นี่
อ่า
แต่เราก็บอกว่า ก็ให้เกียรติใน <laughs> คนที่หนูเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องมันก็อยากอยู่ทั้งสองมันก็รักทั้งสองรักทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย
เออ ก็ได้แต่บอกลูกๆว่าอยู่ที่ไหน
เอาไม่เอาที่หนูสบายใจลูกหนูเลือกแล้วก็
เอาสบายใจอ๋อ
เราก็อยากให้พ่อบิ๊กด้วยให้พ่อบิ๊กเป็นคนคุยกับน้องด้วยเราไม่อยากไปอะไร แต่เรื่องน้องเพลงก็คือเดี๋ยวรอก่อน
อย่างน้องเพลงโดนหนักมากพี่แพรวให้กำลังใจน้องยังไง
แพลวบอกว่าหนูไม่ต้องโพสอะไรนะลูกไม่ต้องโพสอะไรหนูไม่ต้องพูดอะไร ใครถามหนูก็บอกว่าเดี๋ยวรอพ่อกับแม่แถลงการทีเดียว เจอหนัก รู้ไหมบอกน้องว่ายังไงหนูเจอแค่นี้หนูไม่ได้ครึ่งแม่หรอกลูกแม่เจอหนักกว่าหนูเพราะฉะนั้นหนูต้องอดทนหนูอยู่ตรงนี้หนูต้องอดทน ถ้าหนูไม่ไหวหนูมาคุยกับแม่หนูระบายกับแม่ได้เลย มีอะไรให้ถามแม่ก่อนว่าหนูพูดได้ไหมคุยได้ไหมหรือว่าโพสต์ได้ไหมอย่างเงี้ยเราจะบอกน้องให้หนูนิ่งหนูตั้งใจทำงานแค่นั้นลูก
ลูกแม่แพรต้องแข็งแรงต้องแข็งแกร่ง
แค่นั้น ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรงใช
<chuckles>
่
เพราะว่าหลายคนเขาจับโฟกัสว่าเวลาน้องเพลงไปร่วมงานน้องเพลงจะไม่แนะนำตัวว่าเป็นแพรวพราวเป็นน้องเพลงพิมรดาโตเกียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนก็เลยมองว่าแบบเว้ยต้องมานี่
โยนว่า
แน่นอนเ
เป็นคนนี้แน่เลยที่จะไม่เซ็นสัญญา
แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอเพราะว่าน้องอายุยังไม่ถึง18ปีเพราะฉะนั้นคือเราต้องรอพ่อกับแม่น้องมาคุยด้วยเพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบ
ต่อ
เพราะว่าตอนที่เขามาพ่อกับแม่เอามาฝากกับแพลวใช่ไหม
เออ
ก็เลยนั่นแหละก็เลยให้เดี๋ยวให้พ่อบิ๊กให้แพลวแล้วก็ พ่อกับแม่น้องแล้วก็น้องยังไงคือมีไลฟ์แน่นอน
อืม
ไลฟ์พ่อบิ๊กแม่แพลวแล้วก็น้องเพลงแล้วก็พ่อกับแม่ของน้อง
อืม
ก็คืออันนี้เดี๋ยวจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอน
เดี๋ยวรอชมไลฟ์ มีค่ะมี
ทั้งแม่แพรวเองกับพ่อบิ๊กด้วยอ๋อ
น่าจะเร็วๆนี้ใช่ หาเวลาที่มันตรงกันอยู่ฮะ
ได้วันได้อะไรยังคะแม่
ได้วันเรียงค่ะแม่
ได้วันหรือยังคะ
ยังมันยังหาเวลาที่แบบว่าตรงกันไม่ได้
งานหลายต่างคนต่างงาน
แล้วก็รอพ่อกับแม่น้องว่างด้วยมาเจอกันอย่างเงี้ย
อืม
สงสารน้องไหมในการที่แบบต้องวิ่งงานที่มันแบบไกลกันมากๆคืออยู่ทั้งสองวงอะไรอย่างเงี้ย
แม่แพรวคะ
สงสารแต่เราก็ให้กำลังใจน้อง มันเป็นไปอย่างนี้แล้วไงมันก็เลยต้องบางทีเจ้าภาพเขาจองไว้แล้วมางานนี้ต้องมีน้องเพลงงานนั้นต้องมีน้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องวิ่งอย่างเงี้ย ก็ต้องสู้กันไปอย่างเงี้ย
พี่แพรวขออนุญาตถามที่ทางผู้ใหญ่บ้านมาขึ้นเวทีกับเรา หลายๆคนก็แบบสงสารเราเยอะเหมือนกัน
ว่าแบบ
เออเหมือนแบบมันไม่มี moment ในการที่แบบหยอกล้อกันเหมือนแต่ก่อนเลย
อ๋อ ที่จริงแพรวสบายสบายนะการแสดงหน้าเวทีเราเป็นมืออาชีพไปแล้ว เรา entertain เรามืออาชีพ หลังเวทีคุณจะยังไงมันก็เป็นเรื่องของหลังเวทีแต่หน้าเวทีคือความสุขของ FC เราโฟกัสความสุขของแฟนคลับดีกว่า
อืม
อืม
ว่าเขาอยากเห็นภาพแบบไหน
อืม
เราก็อยากทำให้ FC มีความสุข แต่พ่อบิ๊กเขาก็อย่างนั้นของเขา
อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นก็แต่แพรวไม่มีปัญหา ถ้าเจอกัน กอดกันได้ไหมก็กอดได้
มันมีแป๊บๆในใจบ้างไหมความรู้สึก คือแบบ
มาก่อน
มันก็ต้องมีแล้วคนเคยอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีบ้างแ
เออ
การแปลยัง
ต่นี่เป็นคนสตรองอยู่แล้วไงเข้มแข็งอยู่แล้วเราฉันก็รับได้ทุกสถานการณ์ใครมาแบบไหนฉันก็รับได้อุ้ยมันบ่มีอย่างที่จะเลวร้ายไปกว่านี้แหละล่ะพี่
อืม
แล้วแม่
น้อง
หลายคนก็บอกว่าสิ่งที่พ่อบิ๊กทำบางอย่างก็แบบเหมือนแบบ
ทำลายจิตใจพี่แพรวเยอะเหลือเกิน
ทำลายจิตใจแม่แพรวเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำ สิ่งที่เขาพูดมันก็ทำร้ายหนักมาแล้วนะ มันก็หนักแล้วแหละแต่ว่าแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ
เออ
เหมือนหน้าเวทีวันนั้นน่ะ
เออ
มันจิ๊บจิ๊บเองที่เขาแบบว่าเราเดินมาเขาเดินไป แค่มันจิ๊บจิ๊บแล้วเพราะว่าเราเจอหนักกว่านั้นมาแล้ว
อ่ะ จริงอ่ะแม่ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่
นะ กำลังใจ
เออ
หน่อย
ล้นมากเออ
ตอนนี้ก็คือแบบ
ดีใจดีใจที่ มี FC แม่ๆบางคนเข้ามาหาหลังเวทีมากอดเราแล้วร้องไห้
เจ้าของหายอยู่บอก
มันก็ร้องสิแต่มันร้องมาเยอะแล้ว มันไห้มาหลายแล้ว FC มากอดก็เลยว่าเจ้าอย่าไห้ขอยเศร้าไห้แล้ว แล้วเมื่อคืน
นี่ก็น้ำตาซึมแล้วนะ
ร้องเพลงเป็นแม่ห้างไม่ได้ตั้งใจ FC ก็ไห้นำข่อยอีก อะไรว่าแบบว่าที่จริงน่ะ คนที่มาดูเราอยากให้เขามีความสุข เราก็พยายามที่จะแบบว่าเก็บความรู้สึกหรือว่าอะไรก็ตาม เราอยากยิ้มให้ทุกคนและเราไม่อยากขึ้นเวทีแล้วไปร้องไห้ให้คนดู เหมือนบางคนก็จะแบบว่าเอ้ยมึงจะร้องอะไรนักหนาอะไรเงี้ย ที่จริงมันไห้มาหลายแล้วมันก็นั่นแหละแต่บางทีมันมีเหตุการณ์ที่แบบแป๊บๆมันก็อาจจะมีแบบนิดๆบ้าง แต่เราไม่อยากอ่อนแอ หรือไม่อยากต้องมาเศร้าให้ FC ที่เขาอยากมาเอาความสุขหน้าเวที ไม่อยากให้เขาเศร้าไปกับเราอะไรเงี้ยแต่จะเห็นแต่สังเกตเห็นแบบว่า บางคนแบบว่า มานั่งเบิงแบบนั่งดูเราคอยกระเล่นคอยกระเด้งคอยกระเด้าไป แต่บางคนก็อยู่แบบ
เศร้า
เหมือนเขาสงสารเราเหรอหรือน่าจะสงสารน่าจะให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยเราก็พยายามบิวเขาแบบว่าเออมวนเด้อพี่น้องมวนเด้อแต่บางคนก็แบบเบิ้งเขาแล้วก็
สงสาร
ไม่กลับนะ ไม่กลับจนวินาทีสุดท้ายก็ไม่กลับแต่ก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ก็สายตาเราห้อยเหมือนแบบว่า อยากจะบอกว่าที่ฉันแม่ให้กำลังใจหนูนะ หรือว่าฉันให้กำลังใจเธอนะอะไรเงี้ย
แม่มันยากไหมแบบหัวใจมันแตกสลายแล้วต่อหน้าเราก็ต้อง
มันทรมานไหม คือรู้แหละว่าเราต้องแต่ show must go on แต่แบบในใจเรามันก็นิดนึง
อยู่อะไร ในใจลึก
มันก็ยากนะ ยากยากตอนที่เราผ่านจุดวันแรกอะเห็นไหมที่ว่าออกงาน
ร้องแค่วันแรกเลย
หนึ่งสองสามวันแรกที่เราออกงานแล้วเราต้องไปเจอคนเยอะๆที่จริงมันยังไม่พร้อม มันบ่ทันพร้อมที่จะเห็นผู้ใดเข้าใจป่ะยังไม่พร้อมที่จะเจอใคร แต่มันต้องเจอเข้าใจไหมแต่มันต้องเจอ เพราะฉะนั้นก็คือ มันก้าวผ่านความกลัวไป
เออ
คอยมันน่าสิบ่มีหยังที่น่ากลัวไปกว่านี้แล้วล่ะ
นี่แล้ว
ตั้งแต่แม่เสียแล้วเราก็ผ่านจุดนั้นมา แล้วสิ่งที่หนัก เรื่องดราม่าก็คือเรื่องนี้แหละ แต่ว่าถ้า หนูคิดว่าถ้ามันผ่านในช่วงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเราก็จะมองกลับไปดู เออ เรื่องมันแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
ชีวิตเรามัน strong มากเลยพี่แพรวตั้งแต่เหมือนแบบ
โอ้ยคุ้มมากตายไปคงไม่เสียใจแล้วตอนเนี้ย
คุณแม่เสียต้องมาขึ้นลำต้องแบบอะไรต่อ
แต่ที่จริงบางคนที่เขาเพิ่งเข้ามารู้จักเราหรือว่ามาเจอดราม่าที่จริงเขาไม่ได้ไปดูไทม์ไลน์ชีวิตเรานะว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แต่เขาตัดสินเราแล้วว่าเรา มันซวย <laughs> เออ แต่ที่จริงเขาไม่ได้ติดตามไทม์ไลน์ชีวิตเราเลยว่า เราผ่านอะไรมาบ้าง เราเจออะไรมา ไปลงแล้วทำให้คนให้สังคมโจมตีเราอย่างเงี้ย ในจุดนี้เราก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ซัวปานนั่นแหม
ก็คือ
บางทีเราก็โดนเขามาแบบ ยังไงล่ะศักดิ์ศรีเราอะเนาะ อีกอย่างหนึ่งเรามาอยู่จุดนี้ เราก็ต้อง มันมาอยู่จุดที่ว่าเราองค์กรเราด้วยอ่ะมันเสียมันไม่ได้เสียแค่เรามันเสียเป็นวงกว้างอย่างเงี้ย
อย่างเคสนี้แม่ก็คือแบบตั้งใจจะให้มันเป็นแบบ
ใช่
บทเรียน
case study ไปเลย
ตัวอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่ตั้งแต่คนที่มาป่วนคนที่ตั้งกระทู้ใน TikTok อะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเก็บหมดเลย ไล่ๆเก็บหมดเลยใช
เรารับ่รู้ถึงความที่แบบเขาสำนึกบ้างไหมพี่แพรววันที่เขา มาขอโทษ
ต่อหน้าเขาก็สำนึกแหละแต่ว่าจริงๆน่ะไม่รู้ไง ใช่ ใช่
ยืนยันว่าจะต้องมีเคสตัวอย่างหนึ่งเคสแน่นอน
ยืนยันยืนยันค่ะ
เดินหน้าฟ้องอย่างเดียว
ฟ้องค่ะ <laughs>
เออ
ใช
โอ่เคค่ะ
โอเคค่ะ
แม่แพรพี่เกมขอให้แม่ร้องเพลงโชว์วงให้เพลงหนึ่งสิ เพลงเปิดตัวเพลงเปิดตัวที่
อ๋อ
แบบมันกินใจมากเลย
เออ
แล้วนะเมื่อกี้นะ
นักข่าวร้องไห้อ่ะ
มันร้องว่าไงวะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาวรรคแรกก่อนดีกว่า
องค์กรมันมี FC มาได้
โอเค
อ่ะมา
อ่ะมา
ด้วยแรงใจรักในด้านเสียงเพลงจะบรรเลงเพื่อแฟนไม่ห่างหายจะสืบสานตำนานหมอลำไทยจงจำไว้ในใจของมวลชนจะอดทนไม่สิ้นแรงศรัทธาจะแข็งกล้าหัวใจดังเหล็กไหลจะกูก้องร้องรำจนสิ้นใจชีพมาลายไม่คลายทรนง ประมาณนั้นค่ะ จะแพลวพราวจะแพลว
เออนี่แหละจะแพรวพราว
จะแพลวพราวเป็นแสงทองในใจ แฟน แล้วมันจะมีวรรคสุดท้ายอะไรนะ ไม่ยอมแพ้ในโชคและชะตา กายอ่อนล้าแต่ใจบ่หวั่นไหว จะยืนอยู่คู่แฟนตลอดไป ขออย่าได้ลืมไหลได้จากกัน จะฝ่าฟันแม้มีอุปสรรค เพื่อมีรักแฟนเพลงที่คอยหนุน จะเก็บภาพแรงใจไว้เป็นทุน ขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์ จะแพรวพราวจะแพรวพราวถือขี้บ่นี่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
จะร้องไหมคะบนนี้